สวัสดีค่ะ เก็บผลไม้ไม่ได้ค่ะ มาหาเห็ด มาหาเห็ด ดูสิคะ ดูสิคะ ดูเห็ด โอ้ยสาวหนูบ้าเห็ดแหละตอนนี้ บ้า บ้าเห็ดนะคะ บ้าเห็ดนะคะ ขนาดเขาอยู่ในป่านะคะเนี่ย อุ้ยแม่ พาแม่มาหาเห็ดค่ะ เห็นอยู่ เมื่อวานเนี่ย ยังรู้ โอ้ แม่ แม่มาดู แม่ แม่มาดู ดูดอกถั่ว ดูดอกถั่ว ดูดอกสวยงามงาม แม่มาเด็ดใช่ไหม
เห็นใบไม้ตายหรือว่าตะดอกเห็ดเห็นดอกใหญ่
ดูจ้ะ ดูจ้ะแม่
ไหน
ดูนะ
เออ อืม
งามมาก
สีดอก
ที่ดอกที่ไหน
ไหน
ขนาดต้นอันนี้ก็โอ้ดูดอกใหญ่แม่
โอ้ยมันสุกแล้วหนู
ขายังงามงามแม่ ดอกใหญ่
มันชอบอยู่มามาบอย่างนี้นี่
ไหนดอกงามเนาะ เห็นเราเห็นแล้วเหลืองเลยเนาะแม่เนาะเห็นชัดเลยอะเนาะ
อืมแล้วไม่ต้องมีต้อง
แต่เดินดูกันเด้อจ้ะแต่เดินดูเฮ็ดกันเด้อ ได้แล้วนะคะโอ้นี่ โอ้ยอันนี้ อันนี้เขา เขาเพิ่งโดนน้ำ วันนี้ วันนี้สาวเรณูไม่สนใจ อันนี้มันเป็นป่าผลไม้นะคะ แต่ว่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นไหม เก็บพอได้ ตากแห้งไปฝากพ่อจ้า อยากให้พ่อชิมเห็ดเหลืองสวีเดน เอา ทำโต๊ะตกใจหมดนึกว่าเห็ดเหลืองด้วย โอ้โห งอกอย่างงี้เนาะ
เพราะนี่ สี่ห้าหกดอกหกดอกผม เออ หลายไปงอกทุกจุดดอกเลย
เอานี่นะนี่ เอาใบไม้
น้ำมันมันก็เลย
นี่เหรอแม่
ไหน
เงาะ
กำลังงอกก็มี
อืม
เดินนี่
แม่หาเกี้ยงไง
อืมจักแล้วยาจะดูดู
แม่เอาแว่นแว่นแว่นมาว่านนี่ที่ซื้อนี่ ดีใจอ่ะ ดีใจ ดูเห็ดนี่นะคะเห็ดเหลือง โอ้ ใหญ่มากค่ะ สวยมากเห็ดเหลือง แค่นี้ก็เต็มเลยนะคะ พัดได้กระทะหนึ่ง <laughs> คุณแม่เก็บเห็ดนะคะ
ลูกก็เห็นอันนี้แหละวินวิน
งามค่ะงาม โอ้ยไม่มีคำบรรยายค่ะ ไม่มีคำบรรยายค่ะดู
เสียดาย
งามหลายงามคักงามขับเห็ดเหลืองปีนี้
รอมันรูดดิ
ป่านี่สาวนุ่มไม่เคยมาเลยเด้อจ้ะ เสียงนะคะเสียง เห็นป่าทางไหนเลี้ยวเลยค่ะ
โอ้ดอกรักเลย
มากับแม่สองคน เพลินเลยค่ะวันนี้ เพลินเลยค่ะ ไม่อยากเข้าบ้านเลยค่ะ เต็มถังแล้วค่ะ
อืม ชีมวย
<laughs> แล้วขี้โมที่ไหนล่ะ <laughs> น่ะ ดูดอกเถอะดอกนึงกับปลาไปเกือบครึ่งถังแล้วน่ะ <laughs> โอ้ งาม งามมาก ดีนะแม่กลับมาเห็น
เห็นมันเรื่องเหลียงก็แยะมากเห็นดอกริมริมถนน
โอ้ น่าเสียใจเลยเนาะ
เออ
เสียใจเสียใจถ้าไม่ได้เก็บเขา
นู่นโค้งไปนู่นโค้งไปนู่นก็ได้ อะไรเรื่องเหลียงก็ได้เดินโยนมาอีก เออเห็นอย่างนี้ใครแน่เนาะเป็นตะเพิ่นดึง เพิ่นไปหาอีก วนเพลินวนหาตา
แป๊บเดียว หาต่อค่ะหาต่อ ยาวเลยค่ะ คนละฝั่งก็แม่นู่นนู่นฝั่งนู่นนะคะ โอ้ไม่กับบ้านกับช่องเลยเนาะ คุณยายก็ไปฝั่งไอ้แถบบุญนะคะ ลูกสาวอยู่แถบล่าง <laughs> โอ้ดอกงามนะแม่เนาะ ดู สายตานะคะสายตาผู้เก็บเพชรนะคะ จับอยู่ตรงนี้นะคะแต่สายตาเนี่ยผ่านไปทางอื่นนะคะไปดู <laughs> อุ้ย อุ้ยต้นใหญ่ กิ่งไม้ทับ
โอ้ดูอันนี้คุย
ฮะ
อันนี้คุย อืม